สเตปนี่เก็บไวคกูดูควยละมารโอเวอร์ร็อกเล็กเกอแอลสเตปดับเบนี่มาชิชัชชาเธอลาเบบี้เอ็กสเตปส่าฮ่่ถ้าคุจดไม่ครบ เ not, ร <oyu> ียนไม่มีอะไรจุดไม่ครบเองจะพูดตลกแล้วตลกแล้วตอนท่าดิบควจดไม่ครบเอง แปดสุดท้ายต้องเป็นร็อกแบค็คเธอร็รอกแบค็คโอเคนะร็อกแบค็คเธอร็รอกแบ็คแค่นั้นแหละมังโก่ไว้เอาแล้วบล็อกที่สองงาแล้วต้องเปลี่ยนไปแล้วขวาซ้ายบงที่หนึ่งครับฟังที่ทูสังโปรีเดฟไปเดฟไปมัง แล้วทำเป็นร็อกมาร์คล็อกเนี่ยไอจุ้มจะพูดมีมาร์คชาเตอร์เดบี้มาร์เอ็กเเอาเล่นง่ายๆเล่นง่ายๆล็อกมาร์คล็อกล็อกมาร์คล็อกสเตปนี้ไงเร็วกว่าครับ เอ็กซ์เต็มขยันหมุนๆเลยเด้อล็อกแบ็กมาร์สนีจับผ nee. ู nee. <c oughs> ้น oh. ี้เ nee. ก็บไปมาร์ส o v ร์รอ c โอ h ร็อกเล็กเธอแอลแบ็กหลังจับผู้นี้มาร์สแชชชั่เธินแล้วเบบี้เบบี้เซ็ตเอ็กซ์เต็ม เทรนล็อกแบ็คล็อกย่ำยามเอาใหม่สเต็ปนี้เก็บไว้เอาท่าเอาท่าเนิดเอาท่าก่อนเดี๋ยวแน้นไม่ถึงเดี๋ยวไม่ถึงสามบล็อกเล็กเกอร์แต่ผู้นี้มาชิง่งจะจะจะเบบี้นัมเบอร์เอ็กซ์สเต็ปล็อกแบ็คเทิร์นล็อกแบ็คล็อกย่ำยามสุดท้ายสเต็ปนี้เก็บไว้หลัง Off yeah. the